สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราอยู่กับช่อง PinnShop Zpell Rangsit นะครับ วันนี้นะครับเราจะมาสอนเพื่อนๆอัพเวอร์ชันตัว ScanNCut รุ่น SDX นะครับ ซึ่งวิธีการอัพนะครับมันก็ไม่ยากเลย แต่ก่อนอื่นนะครับ เราก็ต้องไปดูก่อนว่าเครื่อง ScanNCut ของเราเนี่ยครับมันเป็นเวอร์ชันอะไร ซึ่งวิธีการดูนะครับ เราก็สามารถดูได้ที่ตรงนี้นะครับ กดรูปประแจด้านขวาล่างตรงนี้นะครับนี่ จากนั้นนะครับให้เพื่อนๆกดที่ปุ่มเลื่อนลงมาด้านล่างสุด1ที แล้วก็กดเลื่อนขึ้น1ทีครับ นี่เขาก็จะเห็นเป็นเลขเวอร์ชันตรงนี้นะครับเผอิญว่าเครื่องของผมเนี่ยอัพเวอร์ชันมาเรียบร้อยแล้ว มันจะกลายเป็นเวอร์ชัน1.61 นะครับ ส่วนเพื่อนๆของใครนะครับที่ไม่ใช่เป็นเวอร์ชัน1.61 นะครับ อันเนี้ยก็ต้องอัพเวอร์ชันซึ่งวิธีการอัพเวอร์ชันนะครับก็ทำไม่ยากเลย โดยการแค่เราแค่จิ้มเข้าไปในปุ่มนี้ครับ เขาก็จะมีให้เลือกระหว่างอัพใส่แฟลชไดรฟ์การอัพใส่แฟลชไดรฟ์อันเนี้ยครับเราก็ต้องเอาแฟลชไดรฟ์นะครับไปก๊อปไฟล์จากคอมพิวเตอร์ แล้วก็ก๊อปไฟล์แล้วก็มาเสียบใส่ที่เครื่องนะครับ กับวิธีที่ 2 จะเป็นการอัพผ่านระบบ Wi-Fi ของตัวเครื่องนะครับ ซึ่งก็คือกดตัวเนี้ยครับ มันก็จะอัปโหลดผ่านคลาวด์ของเขาเลย เพียงแต่ว่าถ้าเครื่องของเพื่อนๆครับหรือทางบ้านครับมีเน็ตที่ไม่เสถียรมันจะทำให้อัพไฟล์ไม่สมบูรณ์แล้วก็จะเกิดข้อผิดพลาดนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับผมจะเลยอยากจะแนะนำให้เพื่อนๆอัพผ่านตัวแฟลชไดรฟ์นะครับ ซึ่งวิธีการอัพผ่านแฟลชไดรฟ์จะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับ
เริ่มแรกนะครับ เราก็ให้พิมพ์ไปที่เว็บ supportbrother.com นะครับ โดยที่เราไม่ต้องพิมพ์คำว่า www นะครับ เราสามารถพิมพ์ support.brother.com ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะก๊อปลิงก์อันนี้ครับ ไว้ที่ description ของคลิปนะครับ จากนั้นพอเข้าไปตรงนี้ครับ ถ้าเพื่อนๆตรงนี้ครับถ้าเกิดกรณีที่อันนี้ขึ้นไม่ใช่ภาษาไทยเป็นภาษาอังกฤษหรือภาษาอื่นๆนะครับ เราสามารถเปลี่ยนภาษาได้โดยการมาที่หน้า Home ก่อนนะครับ เนี่ย แล้วก็เราก็จะมาเลือกทวีปปุ๊บ แล้วก็เลือกเป็นภาษาไทยปุ๊บนี่หรือถ้าอยากเป็นเลือกเป็นภาษาอื่นก็สามารถเลือกได้เลยนะครับ จากนั้นนะครับ เราจะมาทำการกดที่ปุ่มดาวน์โหลดครับ ครับ อันนี้ผมเคยดาวน์โหลดไปหลายทีละ มันเลยขึ้นเป็น sdx ตรงนี้ แต่ถ้าเพื่อนๆที่เริ่มใช้ครั้งแรกนะครับ มันจะไม่มีปุ่มนี้ขึ้นมานะ ให้เพื่อนๆเลือกตัว ScanNCut ตรงนี้เป็นเครื่องตัด จากนั้นพอเราเลือก scanncut เสร็จปุ๊บ เขาจะขึ้นมาที่หน้าต่างเนี่ยครับ มันก็จะมีซีรีส์หรือมีเวอร์ชันหลายเวอร์ชันเลยนะครับ ซึ่งของผมเนี่ย เครื่องของผมเนี่ยมันจะเป็นตัว sdx Series ก็เลือกที่ sdx ครับ พอเราเลือก sdx เสร็จปุ๊บ มันจะขึ้นเป็นหน้าต่างตรงนี้ครับ พอขึ้นหน้าต่างตรงนี้ มันจะถามว่าคอมที่เราใช้อยู่ตอนนี้เป็น Windows หรือเป็น Mac แต่ของผมเนี่ยมันเป็น Windows ผมก็เลือกเป็น Windows ครับ จากนั้นก็เลือก Windows 10จากนั้นก็กดตกลงปุ๊บ จากนั้นก็ให้เราเลือกที่ซอฟต์แวร์ของตัวเครื่องนะครับ พอเลือกซอฟต์แวร์ที่ตัวเครื่องปุ๊บเนี่ยมันจะขึ้นเป็นเลขเวอร์ชันตรงนี้ ซึ่งมันจะทำการ update เป็นเวอร์ชัน1.61 นะครับ จากนั้นเนี่ยเราก็กดยอมรับการดาวน์โหลด พอกดยอมรับการดาวน์โหลดปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะเด้งไฟล์ขึ้นมาแบบนี้ ครับ มันก็จะขึ้นมาแบบนี้ครับ ก็อันนี้ครับแนะนำให้เพื่อนๆเซฟใส่แฟลชไดรฟ์ไปเลยนะครับ มันจะได้ไฟล์นามสกุล .djf มานะครับ อันนี้ครับก็เซฟใส่แฟลชไดรฟ์ไปได้เลยครับ ก็เลือกเป็นแฟลชไดรฟ์ จากนั้นก็กดเซฟไปเลยครับ ปึ๊บเรียบร้อยแล้ว พอมันเซฟเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ มันจะมีการสอนการติดตั้งด้วยนะ เพื่อนๆเลื่อนลูกกลิ้งมาข้างล่างตรงนี้ครับ มันก็จะสอนว่าการติดตั้งพวกนี้ทำยังไง นี่ สามารถอ่านเล่นได้ครับ แต่เดี๋ยวผมจะไปสอนที่หน้าตัวเครื่องครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ
โอเคครับ ตอนนี้เราก็ได้แฟลชไดรฟ์กันมาแล้วนะครับ จากนั้นนะครับเราก็เสียบที่ด้านข้างๆของเครื่องตรงนี้เลย จากนั้นนะครับเราก็มากดปุ่มที่ตำแหน่งเดิมเลยนะครับ กดรูปประแจตรงนี้ จากนั้นก็เลื่อนลงมาสุด1ที แล้วก็กดเลื่อนขึ้นอีก1ครั้งครับ จากนั้นเราก็กดที่ตรงเวอร์ชันตรงนี้นะครับ นี่ จากนั้นเราก็เลือกที่แฟลชไดรฟ์ครับ แล้วก็กด update ได้เลย ตัวเครื่องเขาก็จะหาไฟล์ในแฟลชไดรฟ์ของเราโดยอัตโนมัตินะครับ เพียงแต่ว่าขั้นตอนนี้เพื่อนๆก็ปล่อยมันไว้ก่อน เดี๋ยวเขาก็จะรีสตาร์ทเครื่องครับ ครับ อันนี้เครื่องก็รีสตาร์ทเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะครับ ตอนนี้นะครับเครื่องก็จะทำการอัพเวอร์ชันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่เราก็ไปเช็คของเครื่องเขาดูก่อน วิธีการเช็คก็เหมือนเดิมเลยครับ กดรูปตรงนี้เลื่อนล่างสุด1ที เลื่อนขึ้นบนอีก1ที แล้วก็เช็คครับว่าตรงนี้เป็นเวอร์ชัน1.61 หรือยัง ถ้าเป็นเวอร์ชัน1.61 เรียบร้อยแล้ว แสดงว่าอัพเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคครับ วันนี้คลิปของผมก็จะมีประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆที่มีคำถามนะครับ สามารถสอบถามได้ที่ด้านล่างคอมเมนต์ได้เลยนะครับ แล้วก็รบกวนเพื่อนๆฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปในคลิปถัดๆไปด้วยนะครับ ส่วนวันนี้พวกผมขอตัวลาไปก่อนครับ ขอบคุณครับ